วันที่ 28 ตุลาคม 2567 นางหทัยรัตน์ ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย นำบุคลากรในสังกัดจัดกิจกรรมสร้างวัฒนธรรมองค์กรเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต โดยร่วมกันร้องเพลงชาติไทย ไหว้พระสวดมนต์ กล่าวปฏิญาณเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และเพลงจำขึ้นใจโดยพร้อมเพรียงกัน สัปดาห์นี้ดำเนินกิจกรรมโดยนางสุนิทรา พรหมมน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา พร้อมทั้งผู้อำนวยการกลุ่ม ตัวแทนกลุ่มหน่วย ได้แจ้งข้อราชการสำคัญประจำสัปดาห์ ณ ห้องประชุมล้านเงิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 วันที่ 28 ตุลาคม 2567 รายการ Monday Morning Talk สพป เชียงใหม่เขต 1 ครั้งที่ 46 2567 ช่วงที่ 1 เรื่องเล่าข่าว สพป เชียงใหม่เขต 1 นำโดย นางหทัยรัตน์ ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ได้มอบนโยบายและแจ้งข้อราชการแก่โรงเรียนในสังกัด พร้อมทั้งนายทรงพล กาละ เจ้าหน้าที่ลูกเสือ ได้แจ้งวาระในหัวข้อเรื่องระบบบริหารกิจการลูกเสือสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ช่วงที่ 2 เรื่องเล่าข่าวโรงเรียน ได้นำเสนอการ์ตูนแอนิเมชันตามโครงการเด็กนครพิงค์รักถิ่นรักไทยเลื่องลือระบือไกลด้วยซอฟต์พาวเวอร์ สืบสานตำนานไทลื้อโรงเรียนบ้านลวงเหนือ ผ่านช่องทาง Google Meet และถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 โดยมีนายณัฐวัฒน์ กันทิยะ เจ้าหน้าที่เทคนิค เป็นผู้กำกับด้านเทคนิค และนางสาวพัชรี สิงห์น้อย นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ เป็นพิธีกรดำเนินรายการ ณ ห้องประชุมล้านตอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 วันที่ 29 ตุลาคม 2567 ดร. อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธานคณะกรรมการ พร้อมด้วยนางสุนิทรา พรหมมน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา และนางสาวมณฑาทิพย์ ขันแก้ว ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา 1 ปี สำหรับผู้ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศก์ เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ครั้งที่ 1 2567 ในรอบ 6 เดือนแรกจำนวน 2 ราย โดยมีนางสาวพนี จันแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนางสาวขวัญตา ดำสว่าง นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ เป็นคณะทำงาน ณ ห้องประชุมล้านตอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 วันที่ 30 ตุลาคม 2567 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธานการประชุมผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดครั้งที่ 6 2567 เพื่อมอบแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายนำสู่การปฏิบัติ พร้อมแจ้งข้อราชการสำคัญเน้นย้ำมาตรการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีรองผู้อำนวยการกลุ่มหน่วยผู้บริหาร โรงเรียนในสังกัดศึกษานิเทศก์ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมล้านเงิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 วันที่ 31 ตุลาคม 2567 นายวันรบ ภูจอมจิต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย ติดตามรับชมรายการพฤหัสเช้าข่าว สพฐ. ครั้งที่ 44 2567 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รับทราบแนวทางการดำเนินงานการจัดการศึกษาในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ณ ห้องประชุมล้านนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 วันที่ 31 ตุลาคม 2567 นายเสน่ห์ รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียนในสังกัด เพื่อซักซ้อมความเข้าใจแนวทาง และการดำเนินการจ้างเหมาบริการลูกจ้างทุกตำแหน่ง ดำเนินการประชุมโดยกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ณ ห้องประชุมล้านเงิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธาน และนายเสน่ห์ รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 พร้อมด้วยคณะทำงานกลุ่มต่างๆ ร่วมกันให้การปฐมนิเทศพี่พบน้องให้โอวาท และคำแนะนำหลักในการทำงาน จรรยาบรรณวิชาชีพครู การครองคน ครองตน ครองงาน ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 5 ราย ในวิชาเอกดนตรีไทย 2 ราย ภาษาอังกฤษ 2 ราย และการประถมศึกษา 1 ราย โดยมีนางสาวพันนี จันแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และคณะเจ้าหน้าที่รับรายงานตัวและดำเนินการ ณ ห้องประชุมล้านนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1